โอเคนะ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Syla The Coder อีกครั้งนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 2 เนาะ ถ้าไม่นับ EP Intro เนาะ โอเคสำหรับ EP ที่แล้วเราก็ ไปรู้จักกับ การสร้างเส้น moving average แล้วเนาะซึ่งก็ยาวเลยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็จะยังอยู่ที่ moving average เหมือนเดิมนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ ขอลบ ขอกรอบไว้ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ค่า เราจะมาทำวิธีการ setting ค่าตัวนี้นะครับ กันนะครับก็ ซึ่งในวิดีโอที่แล้วนะครับ เราจะกำหนดค่านี้เป็นตายตัวเลยนะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถมาเปลี่ยนค่าทีหลังได้นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการเปลี่ยนค่าทีหลังเนี่ย เราต้องมาแก้โค้ดเลยนะครับ ซึ่ง เวลานำไปใช้จริงเนี่ยมันจะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นในวิดีโอเนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการ ที่จะสามารถมาแก้ค่าตัว ค่า period เนี่ยหรือค่าอะไรก็ได้นะครับในเนี้ย นะครับ ในทีหลังนะครับ เราจะทำได้ยังไงนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ขอลบตัวนี้ไปก่อน ปุ๊บ เราก็มาสร้างตัวแปรเลยนะครับ ซึ่งในตัวแปรเนี่ยก็ สำหรับคนที่เคยเขียนโปรแกรมมาแล้วเนาะ ก็จะรู้ว่าตัวแปรมันมีอะไรบ้างนะครับ integer นะครับจำนวนเต็มนะครับ double นะครับ ที่ไม่มีจุดทศนิยมนะครับ แล้วก็ floating กับ double เนี่ยก็เป็นจุดทศนิยมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวแปรประเภท string นะครับ ก็คือตัวอักษรนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแปรประเภท char นะครับ character ครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวอักษรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวอักษรเดียวนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งใน MQL เนี่ยก็จะมีตัวแปร พื้นฐานพวกนั้นอยู่เหมือนกันนะครับ integer double floating char string นะครับ char และ character string นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ถ้าเราจะ แก้ค่านะครับ ของตัว indicator ของเรานะครับ เราก็จะต้องสร้างตัวแปรเหมือนกันนะครับ สร้างตัวแปรประเภท integer นะครับ ปุ๊บ แต่ว่าไม่ใช่ integer แบบนี้นะครับ เราต้องเป็น extern นะครับ Extern ก็คือการรับค่าออกมาจาก ข้างในนะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปรประเภท integer นะครับ ที่มีชื่อว่าเราจะตั้งชื่อว่า period แล้วกันนะครับ เราจะตั้งชื่อว่า time นะครับ ตัวแปรชื่อว่า time ซึ่งเราจะตั้งค่าเริ่มต้นไว้ที่ 50 นะครับ โอเค ประมาณนี้ ในส่วนของ on init นะครับ ในวิดีโอที่แล้วเราเขียน EA ของเราใน on tick เนาะก็คือมันจะทำงานทุกครั้งนะครับ ที่มีการขยับของราคาในตลาดนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำอยู่ในฟังก์ชัน on init นะครับ ซึ่งประกาศตัวแปรให้เรียกใช้ตัวแปรตั้งแต่เริ่มต้นการเรียกใช้งาน EA ของเราเลยนะครับ แล้วก็มาเหมือนเดิมครับ IMA นะครับ symbol นะครับ นี่ symbol คือคู่เงินไหนก็ได้นะครับ period current นะครับ ก็คือ period ปัจจุบันที่เปิดอยู่นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ integer ma period เนี่ยนะครับ ก็คือ เราจะใส่ 50 ใช่ไหมครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้เราจะมาทำให้มันสามารถเราเปลี่ยนแปลงค่าทีหลังได้นะครับ จากหน้า setting เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดึงค่าในตัวแปร time นะครับ มาเก็บไว้นะครับ แล้วก็ใส่ time ไปเลยนะครับ enter ไปนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนแปลงค่าตัว time เนี่ย ค่าของตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับ shift เราเป็น shift 0นะครับ โหมด EMA นะครับ price ก็ price close เหมือนเดิมนะครับปุ๊บ แล้วก็ปิดไปนะครับ โอเค สำหรับ ตัวนี้นะครับ ผมจะขอตั้งชื่อมันก่อนครับ ตั้งชื่อมันว่า MA แล้วกันนะครับ เป็น ตัวแปรประเภท double นะครับ double ชื่อว่า MA มีค่าเท่ากับตัวแปร MA ของเรานะครับ ซึ่งตัว IMA เนี่ยนะครับ ค่าที่มันคำนวณออกมาได้เนี่ย มันจะเป็นตัวแปรประเภท double มันจะได้เป็นจุดทศนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง ตัวแปรที่เป็น ค่า double นะครับ ชื่อว่า MA นะครับ MA เนี่ยเราตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เราจะตั้ง ตัวแปรชื่อ MA ที่เป็นตัวแปรประเภท double นะครับ เก็บค่าจุดทศนิยมนะครับ มารับค่าของ IMA นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เราก็จะมาเรียกใช้ MA อยู่ตรงนี้เลยนะครับ MA นะครับ ลอง compile ดูอุ้ยลืม semicolon ปึ๊บ มันจะไม่ได้ งั้นก็เอาลงมาเลยแล้วกันนะครับ ปุ๊บ ลอง compile ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ ตัวนี้ กด ลองดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ moving average 50 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนค่าได้นะ ใน backtest เปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ว่าในหน้านี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนค่าได้ อ๋อ เรามีอยู่แล้วนะครับ ปุ๊บ ดับเบิลคลิก2ทีนะครับ นี่นะครับ อ้าว ขอลบไปก่อนนะครับ ปุ๊บ ลากมาใส่ปุ๊บ เหมือนตัวแปรเราจะผิดนะครับ เราต้องตั้งเป็น input นะครับ ปึ๊บ โอเค input กับ extern เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน เหมือนกันหรือเปล่า นี่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับ สมมุติจะปรับเป็น 20 นะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ อันนี้เราจะไม่เห็นนะครับ ในหน้ากราฟปัจจุบันเนี่ย เราจะมองไม่เห็นนะครับว่า เส้นมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราต้อง ลากตัว indicator มาใส่เองนะครับ เพราะว่า ค่า EA ของเราเนี่ย เราจะ เอาแค่ค่ามันมาคำนวณเนาะ ค่าที่มันได้เนี่ยออกมาคำนวณว่าตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ ปุ๊บมันมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน มันตัดกันปุ๊บมันจะเกิด เขาเรียกว่า event ครับ เกิด เหตุการณ์ที่เข้าเงื่อนไขที่เราตั้งไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันจะไม่แสดงผลในหน้าจอเวลาอย่างนี้นะครับ เราต้องลากมาใส่เอาเองนะครับ ถ้าเวลาเราไปใช้งานจริงเนาะ ถ้าเราจะ visualization นะครับ ติดตามการทำงานของมันเนี่ย เราต้องลากมาลงเองนะครับ ประมาณนั้น ส่วนตัวนี้ไม่ขอลากแล้วกันนะครับ ซึ่งเราไม่เห็นใช่ไหมครับว่ามัน ตอนเนี้ย ราคามันเท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับ แล้วก็ทำการคอมเมนต์นะครับ เขียนว่าคอมเมนต์แล้วก็ MA อย่างนี้เลยนะครับปึ๊บ คอมเมนต์ก็คือการ แสดงนะ คือเอาพวกที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยไปแสดงที่หน้าจอนะครับ ซึ่ง ในวิดีโอเนี่ยในตรงเนี้ยที่ทำก็คือเราจะเอาค่า EMA ตัวเนี้ยมาแสดงบนหน้าจอนะครับว่าตอนนี้มันราคามันเท่าไหร่นะครับ กด compile แล้วก็กดลอง มาดูนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ EMA มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ เรามาดูซิว่ามันจริงหรือเปล่า เราก็ลองลาก moving average เมื่อกี้เหมือนเราจะใส่ 20 ใช่ไหม ปุ๊บ ตอนนี้มันมีค่าเท่ากับ 1.2 เท่าไหร่ไม่รู้ ใช่หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ สมมติเราจะพิมพ์ว่า test view ก็ได้นะครับ test view test view MA นะครับ ประมาณนี้ compile ปุ๊บ เรามาดูที่หน้าจอนะครับ นี่นะ มันก็จะขึ้นมา test view แล้วก็ค่า MA ที่เรารับมาได้นะครับ โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คือในวิดีโอนี้ก็จะได้การแปลงค่า นี่แปลงค่า value ของเส้น EMA ของเรา แล้วก็การคอมเมนต์ออกทางหน้าจอเนาะ โอเค เราเจอกันวิดีโอต่อไปครับผม